อารมณ์ที่ร้อนแรงเพียงหนึ่งเดียว ทรงพลังมากกว่าเหตุผลนับสิบ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็มาต่อกันที่บทที่แปดกันเลยนะ นักเขียนเสียงย่างเนื้อได้พิสูจน์แล้วว่า การเล่นกับหนึ่งอารมณ์ที่ร้อนแรงที่ถูกต้อง ทรงพลังกว่าการให้เหตุผลอันหนาวเย็นนับร้อย จงขายผลลัพธ์ที่ลูกค้าจะได้รับ นักขายสวมเสื้อแจ็คเก็ตสีแดง จากนั้นพูดว่าไม่คันแน่นอนครับ สายตาของลูกค้าที่มองเขาอยู่เป็นประกายขึ้น และพูดทันทีว่านี่แหละสิ่งที่ต้องการ เสื้อแจ็คเก็ตที่มันไม่คัน ไม่แม้แต่ครั้งเดียวที่ลูกค้าจะถามว่ามันอุ่นไหม เพราะไม่สำคัญอีกต่อไป เช่นเดียวกับที่เราปัดจุดขายดีๆทิ้งไป แค่เพราะมันไม่สำคัญ อย่างร้านนี้สะอาด โรงแรมนี้มีระบบป้องกันอัคคีภัย หรือสินค้าในร้านของเราคุณภาพสูง บ่อยครั้งสิ่งที่คุณควรทำก็คือปล่อยจุดขายที่พบเห็นได้ทั่วไปไว้แบบนั้นแหละ แล้วเอาเวลาไปโฟกัสกับจุดขายที่มันเร้าอารมณ์ ในเคสนี้จุดขายของเสื้อแจ็คเก็ตไม่ใช่ความอบอุ่นอีกต่อไป แต่เป็นการที่ลูกค้าใส่แล้วจะไม่รู้สึกคัน จุดที่ว่าไม่คันของสินค้าของคุณคือจุดไหน ผู้เขียนได้เล่าว่า ตอนที่ผมทำงานให้กับคุณเออร์วิน ฮูเบอร์ เจ้าของหนังสือพิมพ์บัลติมอร์นิวส์ เขาเฝ้าย้ำกับผมเสมอว่าให้พูดถึงผลลัพธ์ที่ลูกค้าจะได้รับจากการลงโฆษณากับเราทุกครั้ง ถ้าผมอยากจะขายพื้นที่โฆษณาได้ มันเป็นคำแนะนำที่ใช้ได้ผลเสมอ เพราะจริงอยู่ที่สามารถพูดได้ว่าเราพิมพ์กี่ฉบับ แต่สุดท้ายแล้ว ลูกค้าต้องการจะรู้ว่ามีคนได้ผลลัพธ์จากการซื้อพื้นที่โฆษณา เพราะผลลัพธ์เสียงดังเสมอ เพื่อให้ชีวิตของผมได้ง่ายขึ้น ผมจดผลลัพธ์ของลูกค้าทุกคนลงในสมุดเล่มเล็กๆ และตั้งชื่อมันว่าหนังสือผลลัพธ์ เป็นหนังสือที่เต็มไปด้วยเคสที่กระตุ้นอารมณ์ของลูกค้าล้วนๆ เวลาที่ผมออกไปขายพื้นที่โฆษณา สมมติว่าขายให้เจ้าของร้านเสื้อผ้า ผมจะเล่าเคสของลูกค้าของเราให้เขาฟัง ว่าค่าโฆษณาที่ลูกค้าจ่ายคือเท่าไหร่ และทำเงินกลับมาได้เท่าไหร่ จากนั้นผมจะบวกลบคูณหารให้เสร็จสรรพเรียบร้อยเลยว่าต้นทุนต่อการขายเสื้อหนึ่งตัว ลูกค้าจะต้องจ่ายค่าโฆษณาประมาณเท่าไหร่ ไม่เคยมีแม้แต่ครั้งเดียวที่ลูกค้าถามผมกลับมาว่าคุณพิมพ์หนังสือพิมพ์ครั้งละกี่ฉบับ หรือกลุ่มเป้าหมายที่อ่านหนังสือพิมพ์มีใครบ้าง ไม่ว่าตอนนี้คุณจะขายหรือว่าทำธุรกิจอะไร ผมแนะนำให้มองหาเสียงย่างเนื้อที่กระแทกอารมณ์ให้เจอ และใช้มันอย่างน้อยๆ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของการขายของคุณ อีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เก็บไว้สำหรับเหตุผลหรือประโยชน์ของสินค้าที่จำเป็นจริงๆ ซึ่งอันที่จริงเหตุผลมีแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เพียงพอแล้ว เพราะว่าผู้คนยินดีที่จะหลับตาข้างหนึ่งให้กับเหตุผลในยามที่เขากำลังหาทางแก้ไขปัญหาอย่างเร่งด่วน หนึ่งในร้านขายเฟอร์นิเจอร์ที่ใหญ่ที่สุดในบัลติมอร์ ปฏิเสธไม่ยอมซื้อพื้นที่โฆษณากับเรา เพราะเราไม่สามารถให้พื้นที่หน้าขวาแก่พวกเขาได้ พวกเขามีความเชื่อว่าหน้าขวาคนจะอ่านมากกว่าหน้าซ้าย แต่วันหนึ่งคนขับรถบรรทุกของร้านได้ขับรถชนเด็กเสียชีวิต ผู้จัดการร้านโทรหาคุณฮูเบอร์ที่เป็นเจ้านายของผม ให้ช่วยทำข่าวนี้ให้โจ่งแจ้งน้อยลงด้วย การลงข่าวในหน้าซ้าย ซึ่งเจ้านายของผมก็ยินดีที่จะช่วย คืนนั้นเอง ผู้จัดการร้านก็ได้โทรมาต่อว่าคุณฮูเบอร์อย่างรุนแรง เขาบอกว่าหนังสือพิมพ์ของเราโกหก ไม่รักษาสัญญา และมีคนมากกว่า ยี่สิบ คนที่โทรมาที่ร้าน แล้วบอกว่าพวกเขาได้อ่านข่าวใหญ่จากหนังสือพิมพ์บัลติมอร์ คุณฮูเบอร์ก็ประหลาดใจอย่างมาก เขาขอโทษผู้จัดการร้านเฟอร์นิเจอร์ จากนั้นก็หยิบหนังสือพิมพ์ขึ้นมาเปิดหาข่าวใหญ่ที่เป็นประเด็น และพบว่าข่าวนั้นมันแอบอยู่ช่วงล่างๆของหน้าซ้าย วินาทีนั้นเองที่คุณฮูเบอร์ได้ข้อพิสูจน์ที่ดีมากๆทันที เพราะเหตุการณ์นี้แสดงให้เห็นว่าหน้าซ้ายก็ถูกอ่านพอๆกับหน้าขวา ในวันถัดมาเขาเดินทางไปหาเจ้าของร้านเฟอร์นิเจอร์ เพื่อที่จะโชว์ให้เห็นว่าข่าวใหญ่ที่ทำให้เขาเดือดเนื้อร้อนใจได้มากถึงเพียงนั้น แอบอยู่ตรงมุมล่างของหน้าซ้าย จากนั้นก็ได้แนะนำให้เจ้าของร้านลงโฆษณาในตำแหน่งเดียวกันนั้นไปเลย เพราะขนาดเรื่องที่แอบอยู่คนยังเห็นเยอะขนาดนี้ เจ้าของร้านเมื่อเห็นข้อพิสูจน์แล้วก็ไม่รีรอจึงตัดสินใจซื้อพื้นที่โฆษณานั้นทันที ขายผลลัพธ์ที่ลูกค้าจะได้รับ เรื่องอื่นนอกเหนือจากผลลัพธ์ ล้วนเป็นเรื่องรองลงมา ทุกคนที่หนังสือพิมพ์บัลติมอร์นิวส์ใช้ข้อ สี่ ของ ห้า เทคนิคลับนักขายนอกตำรา ที่บอกว่าอย่าปิดด้วยการถามว่าจะซื้อไหม แต่ให้ถามว่ารับชิ้นไหนเสมอ เราจะไม่มีวันถามลูกค้าว่าสนใจลงโฆษณากับเราช่วงสุดสัปดาห์ไหม ไม่มีวันเสียละ เราเสนอพื้นที่โฆษณาเต็มหน้า ครึ่งหน้า และหนึ่งส่วนสี่หน้าให้ลูกค้าเลือกเสมอ พื้นที่ไหนที่คุณชอบมากที่สุดครับ คือคำถามที่เราใช้หลังจากเปิดตัวอย่างให้กับลูกค้าดู ลูกค้าทุกคนล้วนสนใจตาเป็นประกาย เมื่อเห็นภาพของตัวเองพร้อมสินค้าบนหน้าหนังสือพิมพ์ อย่าปิดการขายด้วยการถามว่าจะซื้อไหม แต่จงให้ถามว่ารับชิ้นไหนแทน หลักการก็คือขายอารมณ์ไม่ใช่เหตุผล สามารถใช้ได้กับทุกสถานการณ์ พนักงานขายนิตยสารตามบ้านที่พูดว่าสนใจรับนิตยสารไหมครับคุณผู้หญิง ทันทีที่เจ้าของบ้านเปิดประตูออกมาจะได้รับคำปฏิเสธแบบไร้หัวใจทันควัน แต่เมื่อเปลี่ยนคำพูด เป็นพูดว่า ปกติคุณชอบอ่านเรื่องรักหวานแหววไหมครับคุณนายบราวน์แทนที่จะได้รับคำปฏิเสธกลับได้รับรอยยิ้มจากเจ้าของบ้านที่เผลอตอบออกไปว่าชอบค่ะ ปกติคุณชอบเรื่องแนวลึกลับสอบสวนไหมครับ พนักงานขายที่ฉลาดจะเปลี่ยนเป็นคำถามนี้หากเจ้าของบ้านที่ออกมาเป็นผู้ชาย ซึ่งคำตอบเก้าในสิบก็คือชอบครับ จากนั้นพนักงานขายจะพลิกหน้าที่มีเรื่องรักหวานแหววหรือเรื่องราวลึกลับสอบสวนแล้วยื่นให้กับเจ้าของบ้านดูพร้อมกับพูดว่านี่เป็นเรื่องราวการไขคดีฆาตกรรมลึกลับของนักสืบนิวยอร์กผู้โด่งดังครับผมว่าคุณจะต้องชอบแน่ๆราคาเพียงแค่ห้าเซนต์เท่านั้น เขาขายด้านอารมณ์ของนิตยสารให้กับลูกค้าเด็กที่ขายหนังสือพิมพ์ที่ตะโกนว่าสาวยิงแฟนหนุ่มดับอนาถคาซอย ขายหนังสือพิมพ์ได้มากกว่าเพื่อนของเขาที่พูดว่า ข่าวใหญ่วันนี้ครับฉบับนี้เต็มไปด้วยเรื่องหุ้นและพื้นที่โฆษณาโฆษณาช่วยให้ธุรกิจหนังสือพิมพ์เดินต่อไปได้แต่ว่าเรื่องราวในหนังสือพิมพ์คือจุดขายที่แท้จริง พนักงานขายของบริษัทรับต่อเติมบ้านสามารถทำยอดขายได้อย่างมหาศาลเมื่อเขาเริ่มพูดกับลูกค้าว่า คุณจำเป็นต้องมีถ้ำใต้หลังคาสำหรับตัวคุณเองครับคุณโจนถ้ำที่คุณสามารถหนีไปกบดานจากปาร์ตี้แม่บ้านของภรรยาคุณได้คุณจำเป็นต้องมีพื้นที่ส่วนตัวอย่างยิ่งครับเขาไม่ได้ขายกระบวนการค่ะเขาไม่ได้ขายแบบห้องด้วยเขาไม่ได้ขายว่าใช้เวลาเท่าไหร่ เขาขายอารมณ์เขาขายความเป็นส่วนตัวเขาขายถ้ำที่สามีทุกคนในโลกนี้ต้องการและแน่นอนว่าหลังจากที่ลูกค้าได้ตกลงซื้อแล้วเขาค่อยเริ่มอธิบายรายละเอียดสรุปขมวดปมบทนี้ว่าขั้นแรก ให้ขายโดยใช้อารมณ์เป็นจุดขายจากนั้นค่อยกระหน่ำด้วยเหตุผลข้อมูลและรายละเอียดทีหลัง มาต่อกันที่บทที่เก้ากันเลยนะคะ ความกลัวขายสุนัขเฝ้าบ้านให้กับมนุษย์ถ้ำได้นี่ขนาดเป็นมนุษย์ถ้ำที่ไม่ค่อยออกจากบ้านนะคะก็ยังซื้อสุนัขมาเฝ้าบ้านความหมายของผู้เขียนก็คือขายความกลัวค่ะแล้วความกลัวจะช่วยขายของได้การบอกว่าอะไรจะเกิดขึ้นถ้าคุณไม่ซื้อได้ผลพอๆกับบอกว่าคุณจะได้อะไรถ้าคุณซื้อเขาเล่าว่าตอนที่ผมยังเด็กและยังอาศัยอยู่ในนิวยอร์กพ่อของผมมีธุรกิจขายอะไหล่และอุปกรณ์สำหรับรถฟอร์ดการได้ช่วยงานพ่อได้สอนบทเรียนเรื่องเสียงย่างเนื้อได้ดีมากๆพ่อจะขายด้วยการบอกเจ้าของรถว่า จะเกิดอะไรขึ้นกับรถของเขาหากไม่เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเป็นประจำหรือใช้น้ำมันเครื่องถูกๆแต่ ความที่กลัวเครื่องพัง หรือกลัวรถพังกลางถนนลูกรังในสมัยนั้น ช่วยปิดการขายได้อย่างมาก แน่นอนว่าสมัยนี้การใช้ความกลัวแบบเดิมไม่ได้ผลแล้ว แต่ว่าบทเรียนที่สำคัญที่เขาได้เรียนรู้ก็คือ การบอกสิ่งที่จะเกิดขึ้น ถ้าหากคุณไม่ได้ทำอะไรบางอย่าง ซึ่งได้ผลดีพอๆกับการบอกว่าอะไรจะเกิดขึ้น ถ้าหากคุณได้ทำมัน คุณพ่อของคุณมีรายได้เท่าไหร่ตอนอายุ หกสิบห้า ครับ พนักงานขายประกันคนหนึ่งถามลูกค้าของเขา ซึ่งความกลัวได้ผุดขึ้นมาให้เห็นทางสีหน้าและแววตาทันที ลูกค้ากลัวความจริงที่จะเกิดขึ้นเมื่อเขาอายุเท่ากับพ่อของตัวเอง ถ้าเป็นคุณจะจ้างคนอายุ หกสิบห้า ปีทำงานไหมครับ พนักงานขายอีกคนถามขึ้น ซึ่งแน่นอนว่าเป็นการตอกตะปู ย้ำลงไปที่ความกลัวนั้น นั่นมันอาจจะเกิดขึ้นกับคุณก็ได้ คือเสียงย่างเนื้อที่โหดที่สุดที่ได้ผลชะงัดแทบทุกกรณี ลองใช้เวลาพิจารณาสิ่งที่คุณขายตอนนี้ เพื่อหาว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าลูกค้าไม่ซื้อสินค้าของคุณ จากนั้นคิดคำถามเพื่อจะได้พูดว่ามันอาจจะเกิดขึ้นกับคุณก็ได้ ตอนที่เบน สมิธ ผู้จัดการภาคของบริษัท Yellow Pages ได้รับมอบหมายให้หาลูกค้าเข้ามาเติมในสมุดหน้าเหลืองในพื้นที่ที่เขาได้รับผิดชอบ เวลาที่เขาติดต่อลูกค้าสมมติว่าเป็นร้านดอกไม้นะคะ เขาจะพูดให้ลูกค้าเห็นภาพว่าใครบ้างที่กำลังต้องการซื้อดอกไม้นับร้อยร้อยดอกก่อนที่จะเปิดสมุดหน้าเหลือง เพื่อค้นหาร้านดอกไม้ และแล้วก็ไม่เจอร้านดอกไม้ของลูกค้า ซึ่งนั่นทำให้เสียโอกาสทางธุรกิจไปมหาศาล จากนั้นเขาจะพูดว่ามันอาจจะเกิดขึ้นกับคุณก็ได้ เสียงย่างเนื้อที่บอกว่ามันอาจจะเกิดขึ้นกับคุณก็ได้ ถูกใช้งานอย่างหนักต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นการพูดตรงๆ หรือว่าเป็นการสื่อสารแบบอ้อมๆ ซึ่งมันก็ถูกใช้ในงานโฆษณาเกือบทุกประเภท ยกตัวอย่างเช่น โฆษณาของ Procter and Gamble บริษัทผู้ผลิตสินค้าอุปโภคบริโภคยักษ์ใหญ่ระดับโลก ที่มักจะโชว์เสื้อผ้าที่ซักแล้วหดหรือว่าสีเพี้ยน เพราะว่าใช้ผลิตภัณฑ์ที่ผิด จากนั้นก็จะโชว์ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เมื่อใช้ผลิตภัณฑ์ของพวกเขา เป็นการใช้คำว่ามันอาจจะเกิดขึ้นกับคุณก็ได้ บริษัทผู้ผลิตรถยนต์อย่าง วอลโว่ ก็ใช้มันอาจจะเกิดขึ้นกับคุณก็ได้มาโดยตลอด ซึ่งโฆษณาที่ฉายให้เห็นภาพรถยนต์ทั่วไปประสบอุบัติเหตุ จากนั้นก็เป็นภาพรถยนต์วอลโว่ประสบอุบัติเหตุ คำที่บอกว่ามันอาจจะเกิดขึ้นกับคุณก็ได้ ถูกใช้งานอย่างหนักอยู่ตลอดเวลา ข่าวดีก็คือตอนนี้คุณเองก็สามารถที่จะใช้มันได้ด้วย ตัวอย่างของคุณวิลเลียม ไกรเออร์ ประธานบริษัทจัดจำหน่ายอุปกรณ์ทันตกรรมรายใหญ่ของเดลาแวร์ ได้ย้ำเตือนให้พนักงานขายของตน ขายด้วยความซื่อสัตย์จริงใจตรงไปตรงมาทุกครั้ง แต่ว่าเขาก็ไม่ลืมที่จะให้พนักงานขายพูดถึงเคสความผิดพลาดของการใช้อุปกรณ์ทันตกรรมราคาถูกที่ไม่ได้มาตรฐาน เช่นเคสของอมัลกัม ซึ่งเป็นวัสดุอุดฟันสีน้ำเงิน ที่มักจะหลุดออกมาจากปากของคนไข้ ไม่ว่าจะด้วยสาเหตุใดก็ตาม จากนั้นก็พูดว่ามันอาจจะเกิดขึ้นกับคนไข้ของคุณก็ได้ และจากนั้นเขาจะสอนให้พนักงานขายสาธิตให้ดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นหากใช้สินค้าของบริษัทที่ติดแน่นคงทนนานนับปีในปากของคนไข้ และปิดการขายด้วยคำพูดที่ว่าลูกค้าคนนี้จะเป็นโฆษณาเดินได้ชั้นดีให้กับคลินิกของคุณ ขายผลลัพธ์ที่ลูกค้าต้องการ เปิดตามองปัญหา สถานการณ์ หรือเหตุการณ์ที่จะนำไปสู่คำที่ว่ามันอาจจะเกิดขึ้นกับคุณก็ได้ ใช้ข้อมูล เหตุผล และความจริง บวกกับเสียงย่างเนื้อร้อนๆในสถานการณ์ที่ลูกค้าต้องการเหตุผลมากกว่าอารมณ์ บางธุรกิจอย่างเช่น สำนักงานบัญชีหรือว่าสำนักงานกฎหมาย มักจะมีคำถามเรื่องการทำการตลาดและการโฆษณา เพราะว่ากฎหมายห้ามไม่ให้ธุรกิจเหล่านี้ทำการตลาด แต่อย่าลืมว่าลูกค้านี่แหละคือการตลาดและโฆษณาที่ทรงพลังที่สุดแล้ว ผู้เขียนได้บอกว่าจงทำให้จุดขายของธุรกิจง่าย ง่ายมากพอที่ลูกค้าจะบอกต่อ คุณลูไควาน เจ้าของร้านเครื่องประดับในเมืองคลีฟแลนด์ เพิ่มยอดขายให้กับธุรกิจตัวเองถึงสามเท่า เพียงแค่เกิดจากการย้ายตำแหน่งร้าน ซึ่งเขาได้ค้นพบว่าลูกค้าที่เป็นกลุ่มนักธุรกิจของทางร้าน ไม่ชอบให้เพื่อนเห็นตัวเอง เดินเข้าร้านขายเครื่องประดับประเภทที่ว่าขายเชื่อให้กับลูกค้า ดังนั้นเขาจึงได้ย้ายร้านขึ้นอาคาร เพื่อเพิ่มความเป็นส่วนตัวให้กับลูกค้ากลุ่มนี้ และนอกจากนั้นเขาก็ยังมีอาวุธทางการขายที่ทรงพลังมากๆ เพิ่มขึ้นมาอีกค่ะ นั่นก็คือความกลัว ความกลัวของลูกค้าที่จะได้เครื่องประดับคุณภาพต่ำ ซึ่งถ้าคุณทำธุรกิจเครื่องประดับ ความกลัวนี้เป็นดาบสองคมมากๆ เพราะลูกค้าจะกลัวจนไม่กล้าที่จะตัดสินใจซื้อ แต่ว่าถ้าคุณสามารถที่จะแก้ปัญหานี้ได้ คุณจะกลายเป็นคนที่ไร้คู่แข่งเหมือนกับคุณไควานส์ สิ่งที่เขาทำก็คือหยิบเครื่องประดับราคาถูกคุณภาพต่ำ ที่สามารถมองด้วยตาเปล่าก็รู้ว่ามันมีตำหนิมาวางให้ดู จากนั้นก็หยิบเครื่องประดับคุณภาพสูงมาเทียบกัน แล้วก็พูดว่า สิ่งนี้จะไม่มีทางเกิดขึ้นกับคุณ ถ้าคุณซื้อชิ้นนี้ไป ความกลัวความกังวลถึงสิ่งต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นหากไม่ได้ซื้อ มีอยู่ในทุกธุรกิจ สิ่งที่ผู้เขียนอยากจะเตือนก็คือ อย่าเป็นนักขายแบบครึ่งๆกลางๆ จริงอยู่ที่ว่าความกลัวช่วยกระตุ้นให้ลูกค้าตัดสินใจซื้อได้เร็วขึ้น แต่ก็จงจำเอาไว้ว่าความจริงใจสำคัญที่สุด ถ้าวันนี้คุณตัดสินใจใช้ความกลัว จงใช้ด้วยความซื่อสัตย์ อย่าสักแต่ว่าขู่ สิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นได้ต้องสามารถเกิดขึ้นได้จริง คุณเป็นนักขาย คุณไม่ใช่หุ่นไล่กา เพราะว่าท้ายที่สุดแล้ว ลูกค้าไม่ใช่กา และยังไงก็จะจับไตคุณได้ค่ะ กลยุทธ์การใช้ความกลัวเป็นกลยุทธ์ที่เรียบง่าย แต่ว่าต้องอาศัยการฝึกฝน ทดสอบ แล้วก็ลองผิดลองถูก ฝึกที่จะผสมผสานความกลัวเข้ากับผลประโยชน์ที่ลูกค้าจะได้รับจากสิ่งที่คุณขาย และก็บอกให้หมดว่าเขาจะได้อะไร และเขาจะพลาดอะไรถ้าหากไม่ซื้อ เพราะว่าท้ายที่สุดมนุษย์ถ้ำที่เก็บตัวไม่สุงสิงกับผู้คนก็ยังที่จะยอมซื้อสุนัขเฝ้าบ้าน เพราะว่ากลัว กลัวสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับเขาถ้าเขาไม่ซื้อ มนุษย์ถ้ำรู้ดีว่าสุนัขเฝ้าบ้านจะช่วยอะไร และอะไรอาจจะเกิดขึ้นได้ถ้าเขาไม่มีสุนัขเฝ้าบ้าน ฝึกฝนกลยุทธ์การขายในบทนี้ แต่ก็อย่าลืมว่าความกลัวสามารถขายแม้แต่สุนัขเฝ้าบ้านให้กับมนุษย์ถ้ำได้ เนื้อหาบทถัดไปเลยแล้วกันนะคะ บทที่สิบ อย่าเป็นคนไอริชที่กำลังวิ่งหนีรถไฟ นักขายที่ดีล้วนมีไหวพริบที่ดีติดตัว พวกเขาหลีกเลี่ยงการโต้เถียง และพยายามมองหาสัญญาณซื้อจากลูกค้า พวกเขารู้ว่าจะต้องหลบรถไฟตอนไหน มีตัวอย่างนิทานเรื่องหนึ่งมาเล่าให้ฟังนะคะ ชายชาวไอริชคนหนึ่งกำลังวิ่งหนีรถไฟ ที่วิ่งใกล้เขาเข้ามาทุกทีทุกทีอย่างสุดชีวิต ระหว่างนั้นก็ร้องตะโกนไปด้วยว่า แค่วิ่งไปให้ถึงสวิตช์สับราง แค่วิ่งไปให้ถึงสวิตช์สับราง ซึ่งขณะนั้นเองก็มีชาวนาคนหนึ่งที่เห็นเหตุการณ์นี้ค่ะ เขาก็เลยตะโกนสวนไปว่า พ่อหนุ่ม ทำไมเอ็งไม่วิ่งลงจากราง แล้วก็ปล่อยให้รถไฟมันวิ่งผ่านไปวะ ซึ่งชายชาวไอริชนั้นก็ไม่ได้ทันคิดถึงเรื่องนี้ เขากำลังทำให้ชีวิตของตัวเองยาก เขาขาดไหวพริบ ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญที่ต้องมี การขายก็เช่นเดียวกัน นักขายที่ดีจะต้องมีไหวพริบติดตัว และเมื่อผมพูดถึงไหวพริบ ผมหมายความเช่นนั้น อย่าไปสับสนกับเล่ห์เหลี่ยม ระหว่างไหวพริบกับเล่ห์เหลี่ยม มันมีเส้นบางๆคั่นอยู่ คุณสามารถใช้เล่ห์เหลี่ยมในการที่จะเข้าไปในบ้านของคนอื่นได้เกือบทุกบ้าน ด้วยการพูดว่า ผมมาจากส่วนกลางนะ และกำลังทำแบบสำรวจเกี่ยวกับตู้เย็นนะครับคุณนาย ใช้เวลาไม่นาน ช่วยนำผมไปที่ตู้เย็นด้วยครับ ส่วนใหญ่เจ้าของบ้านก็จะพาไปโดยง่ายตามที่ร้องขอ แต่พอสุดท้ายเมื่อธาตุแท้ของคุณได้เปิดเผยออกมา คุณก็จะถูกไล่ออกไปทันที ออกไปเดี๋ยวนี้นะ over acting นิดนึง แต่ก็ประมาณนี้นะคะ ไหวพริบที่ถูกเคลือบด้วยเล่ห์เหลี่ยม จะมีแต่เสียกับเสียในระยะยาว ภรรยาที่ฉลาดจะรู้ดีว่าเวลาไหนที่ควรหลบเข้าไปอยู่ในครัว เพื่อรอที่จะให้สามีที่กำลังโมโหใจเย็นลง เธอรู้ดีว่าเวลาที่สามีเริ่มบ่นด้วยความหงุดหงิด มันไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมที่เธอจะพูดถึงเสื้อโค้ทตัวใหม่ เธอรู้ดีว่าเมื่อไหร่เป็นเวลาที่ดีที่สุดในการเปิดการขาย เช่นเดียวกันกับนักขายที่ดี นักขายที่เก่งๆย่อมจะรู้ว่าเวลาไหนเป็นเวลาที่เหมาะที่สุดที่จะโทรหาลูกค้าที่เป็นเจ้าของธุรกิจ ผมอยากให้จำให้ขึ้นใจว่าต่อให้ใช้เสียงย่างเนื้อที่ทรงพลังที่สุดแบบโทรเลข แถมถือดอกไม้ไว้ในมือ แต่ถ้าไม่กะจังหวะดีๆ ทุกอย่างก็พังลงได้โดยง่าย จงศึกษาแล้วก็ฝึกฝนให้มากพอที่จะรู้จังหวะในการเปิดการขาย บ่อยครั้งนะคะที่ผู้มุ่งหวังหรือลูกค้าตัดสินใจได้เองบางอย่างก่อนที่คุณจะทันได้รู้ตัว ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ และคุณก็จะต้องระวังให้ดี เพราะว่าถ้าคุณไม่ระวังแล้วฝืนพูดต่อไป คุณกำลังปิดโอกาสในการขายของตัวคุณเอง ทุกครั้งที่คุณอ้าปากพูด เป็นเรื่องที่ดี เป็นเรื่องที่ฉลาดค่ะที่คุณจะต้องจับสัญญาณให้ได้ว่าลูกค้าเริ่มที่จะไม่โอเคกับการพูดคุยสนทนาในครั้งนี้แล้ว ก็ให้คุณหยุดการขายซะตอนนั้นเลย แล้วก็ค่อยหาโอกาสที่จะขายในโอกาสต่อไปจะดีกว่า หลายต่อหลายครั้งที่ลูกค้าเขาสุภาพมากเกินไป เขามีความเกรงใจที่เขาจะยุติบทสนทนานี้กับคุณ ให้เราระลึกไว้เลยว่าเขาเองได้ตัดสินใจอย่างเด็ดขาดแล้วว่าเขาจะไม่ให้โอกาสคุณทำให้เขาได้เสียเวลาอีกต่อไป เพราะฉะนั้นอย่าให้ลูกค้าเป็นฝ่ายหยุดการขาย เมื่อเห็นสัญญาณ คุณต้องเป็นคนหยุดเอง คุณต้องเป็นคนควบคุมการขาย ไม่ใช่ปล่อยให้ลูกค้าเป็นคนควบคุม เหมือนอย่างที่ชายชาวไอริชที่กำลังวิ่งหนีรถไฟ เขาก็ได้ยินเสียงหวูดดังอยู่ตลอดเวลา แต่เขาก็ไม่ได้ทำในสิ่งที่ถูกต้องแม้แต่น้อย ความจริงเขาควรจะกระโดดออกนอกราง แล้วก็ปล่อยให้รถไฟได้วิ่งผ่านเขาไป แทนที่จะพยายามวิ่งแข่งกับมัน เพื่อไปให้ถึงสวิตช์สับรางก่อน ผู้เขียนได้บอกว่า นักขายที่ดีจะตื่นตัวเพื่อมองหาสัญญาณซื้อเสมอ สัญญาณที่ต้องมองหาก็อย่างเช่น ลูกค้าเอื้อมมือมาจับสินค้า หรือวางสินค้าลงแล้วสบตาเพื่อฟังคุณต่อ หรือเขาอาจจะถามความคิดเห็นของคนที่มาด้วยกัน เขาอาจจะนั่งลงหรือว่าเขาวางกระเป๋าหรือว่าถอดเสื้อแจ็คเก็ตเหมือนเตรียมความพร้อมที่จะฟังคุณ เพราะว่าเมื่อใดก็ตามที่ลูกค้าส่งสัญญาณว่าเขาสนใจ จงเริ่มปิดการขายทันที การปล่อยให้สัญญาณซื้อได้ผ่านไปโดยไม่ทำอะไร เป็นเรื่องที่อันตรายมากๆ ซึ่งประเด็นที่ผู้เขียนต้องการจะสื่อไม่ใช่แค่สัญญาณ แค่ท่าทางเท่านั้น แต่ว่าได้รวมไปถึงสัญญาณที่ซ่อนอยู่ในสิ่งที่ลูกค้าพูด ซึ่งเป็นสัญญาณซื้อที่สำคัญเช่นเดียวกัน คำถามนี้คือสิ่งที่คนสนใจเท่านั้นที่เขาจะถาม แล้วก็เป็นสัญญาณซื้อที่ชัดเจนมากๆนะคะ อย่างเช่นว่ามีการการันตีไหมคะ แล้วสีจะตกไหม มันใช้งานยังไง จะจัดส่งได้เมื่อไหร่ แล้วปกติจะต้องลงน้ำมันบ่อยแค่ไหน หรืออื่นๆอีกมากมายนะคะ ซึ่งลูกค้าที่เขาสนใจเขาจะส่งสัญญาณซื้อให้คุณตลอด คุณจะต้องตั้งใจจับสัญญาณนี้ให้ดี แล้วก็มันไม่ใช่แค่ว่าจะมีเท่าที่ยกตัวอย่างนะคะ สัญญาณซื้อมีเป็นร้อยนะคะ แล้วก็อาจจะแตกต่างกันออกไปตามแต่สินค้านั้นๆนะคะ แต่ว่าถ้าเมื่อใดที่คุณจับสัญญาณเหล่านี้ได้ ก็จะเป็นตัวช่วยอย่างดีที่จะช่วยให้คุณได้ปิดการขายได้ง่าย แล้วก็เร็วขึ้น สรุปประเด็นสำคัญในบทนี้นะคะ อย่าพยายามวิ่งหนีรถไฟบนราง เรียนรู้ที่จะก้าวออกนอกรางแบบมีไหวพริบ แล้วก็ปล่อยให้ความยุ่งยากได้วิ่งผ่านคุณไป แล้วก็จงจำให้ขึ้นใจว่ามันสำคัญมากที่คุณจะต้องรู้ว่าเมื่อไหร่ที่จะต้องติดต่อลูกค้า และเมื่อไหร่ที่จะต้องบอกลา และเช่นเดียวกันค่ะ ที่คุณจะต้องรู้ว่าคุณควรพูดอะไรกับเขา จงเรียนรู้จังหวะในการเปิดการขาย ปิดการขาย แล้วก็หยุดการขาย ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็สมควรแก่เวลาแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าผู้ฟังฟังแล้วรู้สึกสนุกไหม แต่ว่าผู้อ่านอ่านแล้วสนุกมากค่ะ ก็หวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นอีกคลิปหนึ่งที่เป็นประโยชน์ให้กับคุณผู้ฟังไม่มากก็น้อยนะคะ ใครมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันมาที่ด้านล่างได้เลยนะคะ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กันด้วยนะ แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย